สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dr. Stone และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาพูดถึง 7 ตัวละครที่มีความสำคัญในการฟื้นฟูอารยธรรมของมนุษย์จากยุคหินให้กลับมาสู่ยุคโมเดิร์นหรือว่ายุคปัจจุบัน ซึ่งการจะฟื้นฟูอารยธรรมของมนุษย์ที่มันเกือบจะล่มสลายไปแล้วให้กลับมาได้เนี่ยคือมันไม่ได้แบบแค่ต้องใช้ความเก่งของคนไม่กี่คนนะครับมันต้องใช้ความรู้หลายๆด้านจากหลายๆคนนะครับแล้วก็ต้องมีพวกคนที่มันเป็นแบบ IQ สูงๆโดดจากคนอื่นเป็นผู้นำทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับดังนั้น 7 ตัวละครที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น 7 ตัวละครที่มีความสำคัญที่สุดในการพัฒนาหรือว่าฟื้นฟูโลกจากยุคหินให้กลับมานั่นเองนะครับแล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยหรือว่าเปิดเผยเนื้อหาของมังงะDr.stoneถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถูกสปอยก็ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเริ่มกันที่คนแรกครับซึ่งก็เดากันได้ไม่ยากนะครับนั่นก็คืออิชิงามิเซ็นคูหรือว่าพระเอกของเรื่องนั่นเองเซ็นคูเป็นอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้กว้างขวางนะครับทั้งด้านฟิสิกส์เคมีชีววิทยาแล้วก็วิศวกรรมเซ็นคูใช้ความรู้เหล่านี้ในการสร้างสิ่งใหม่ๆจากศูนย์ในโลกที่มนุษย์เนี่ยถูกย้อนกลับไปสู่ยุคหินซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการจะสร้างอะไรแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างไฟจากฟืนการผลิตยาหรือว่าการประดิษฐ์เครื่องมือที่มันทันสมัยเซ็นคูเนี่ยสามารถคิดค้นแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ออกมาได้เพราะว่านอกจากความรู้แล้วเซ็นคูยังมีความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาในการใช้วิทยาศาสตร์แก้ปัญหาเซ็นคูเชื่อว่าโลกนี้มันสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยวิทยาศาสตร์เราเลยเห็นความมุ่งมั่นของเซ็นคูไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าจนมุมขนาดไหนเซ็นคูเนี่ยก็มักจะใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็องค์ความรู้ที่เขามีแก้ปัญหาและหาทางออกให้กับทุกคนรวมถึงการฟื้นฟูอารยธรรมของโลกมนุษย์ที่เกือบจะล่มสลายไปแล้วให้กลับมานั่นเองซึ่งเซ็นคูอาจจะเป็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดภายในเรื่องแล้วก็ได้นะครับจากหลายๆอย่างที่เขาได้สร้างได้ทำหรือเอาแค่ตอนที่กลายเป็นหินแล้วนับเลขนับเวลาที่ว่าโลกผ่านไปเป็นพันๆปีแล้วคือแค่นี้มันก็โคตรอัจฉริยะแล้วใช่ไหมครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเซ็นคูเนี่ยน่าจะมี IQ อยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 220 หรืออาจจะมากกว่านี้ซึ่งคนที่มี IQ เกินสัก 180 เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากบนโลกแล้วนั่นเองแล้วคนต่อมาครับคนที่ 2 ก็คือนานามิริวซุยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวเรือสำคัญในการฟื้นฟูอารยธรรมของโลกมนุษย์ให้กลับมาซึ่งถึงแม้ว่าริวซุยเนี่ยจะไม่ได้มีความฉลาดทางวิทยาศาสตร์เท่ากับเซนคูนะครับแต่ว่าริวซุยเนี่ยมีความเป็น genius หรือว่าอัจฉริยะในการเป็นผู้นำแล้วก็การวางกลยุทธ์เป็นอย่างมากก่อนที่โลกจะกลายเป็นหินริวซุยเนี่ยเขาเป็นทายาทของกลุ่มบริษัทนานามิแล้วก็เป็นกาลสีหรือว่าคนเดินเรือที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่รวยหรือว่าเป็นระดับมหาเศรษฐีเลยเขาถูกมองว่าเป็นพวกเพย์บอยโลภมากสิ่งที่เขาต้องการมีแค่พวกผู้หญิง สวยๆรถสปอร์ตหรูหราแล้วก็งานปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงซึ่งก็คือเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ร่ำรวยเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องได้ชอบสั่งการคนอื่นให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการซึ่งไอความโลภความชอบเงินเป็นมหาเศรษฐีอะไรของเขาเนี่ยแหละครับมันทำให้ตัวละครริวซุยเนี่ยมีความสำคัญต่อการสร้างอารยธรรมของโลกมนุษย์ให้กลับมาจากยุคหินนะครับอย่างที่บอกว่าริวซุยไม่ได้ฉลาดอย่างเซ็นคูแต่สิ่งที่ริวซุยมีเนี่ยก็คือความกระหายในการทำธุรกิจในการสร้างเงินในโลกของทุนนิยมเนี่ยการจะสร้างนวัตกรรมที่มันล้ำยุคล้ำสมัยขึ้นมาเนี่ยครับสิ่งที่มันขาดไปไม่ได้ก็คือเงินแล้วก็ความกระหายเราจะเห็นว่ามหาเศรษฐีระดับโลกหลายๆคนเนี่ยก็มักจะมีความกระหายในการสร้างอะไรที่มันแบบคนธรรมดาไม่คิดนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่คนที่มีความทะเยอทะยานในการกระหายเงินกระหายอำนาจมากพอเนี่ยมันก็ไม่สามารถคิดอะไรแบบนี้ได้ซึ่งริวซุยเนี่ยเป็นคนรวยในแบบนั้นเลยก็คือเขามีความกระหายในการขยายอาณาจักรวิทยาศาสตร์ไปให้ทั่วโลกนะครับแล้วก็สร้างอารยธรรมเขาจะเป็นเศรษฐีแล้วก็ประกาศตนว่าเขาเนี่ยแหละจะเป็นผู้นำในโลกใหม่สำหรับผมแล้วตัวละครริวซุยเนี่ยเลยเป็นตัวละครที่มีความเก่งแล้วก็ความฉลาดทั้งด้านการวางแผนภาวะการเป็นผู้นำแล้วก็ skill ทักษะของเขาในการเดินเรือนะครับที่ไม่มีใครเทียบได้ดังนั้นโดยรวมแล้วผมเลยคิดว่าริวซุยนี่แหละมีความสำคัญรองลงมาจากเซ็นคูเลยในการฟื้นฟูอารยธรรมของโลกมนุษย์ให้กลับมาและคนที่3ครับก็คือด็อกเตอร์เซโนซึ่งด็อกเตอร์เซโนเนี่ยก็เป็นคนที่ฉลาดนะครับเป็นสายวิทยาศาสตร์ก็คือเหมือนกับเซ็นคูเลยแล้วจะบอกว่าด็อกเตอร์เซโนเป็นอาจารย์ของเซ็นคูก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เซ็นคูยังเป็นเด็กประมาณ10ขวบเซ็นคูก็อยากสร้างจรวดยิงขึ้นไปบนอวกาศใช่ไหมเซ็นคูก็ส่งจดหมายเป็นอีเมลไปทางนาซาสแปมไปเลยนะครับว่าเนี่ยผมจะสร้างจรวดผมทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้มันระเบิดซึ่งคนที่คอยให้คำปรึกษาเซ็นคูในช่วงนั้นเนี่ยก็คือด็อกเตอร์เซโนนั่นเองพอเข้าสู่โลกยุคหินด็อกเตอร์เซโนเนี่ยก็เปลี่ยนตัวเองนะครับจากนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในองค์กรนาซาเขาเนี่ยก็เริ่มใช้วิทยาศาสตร์ในการสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาเขาเรียกตัวเองว่านักวิทยาศาสตร์สายมืดก็คือสร้างกองทัพสร้างอาวุธปืนแล้วก็ยึดครองขยายอาณาจักรอำนาจของตัวเองแต่หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับพวกเซ็นคูแล้วก็ตกลงจะร่วมมือกับอาณาจักรวิทยาศาสตร์ของพวกเซ็นคูแล้วดรเซโนเนี่ยก็มาช่วยงานหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการสร้างจรวดเพื่อที่จะไปดวงจันทร์สู้กับไวแมนแต่ดรเซโนเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ของตัวเองไว้นะครับก็คือเขายังเป็นนักวิทยาศาสตร์สายมืดเขาบอกว่าเซ็นคูคือนักวิทยาศาสตร์สายสว่างส่วนเขาเนี่ยเป็นสายมืดก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะใช้งานคนหนักขนาดไหนก็ตามหรือว่าทดลองกับอะไรที่มันไม่ควรทดลองซึ่งสิ่งนี้ก็เลยทำให้ดรเซโนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูอารยธรรมของโลกในช่วงท้ายๆของ Dr. Stone เพราะว่าระดับความสามารถของดรเซโนกับเซ็นคูก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยคนที่4ครับก็คือโคมซึ่งโคมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในยุคหินจริงๆก็คือเป็นคนยุคสมัยใหม่เกิดมา ในโลกที่ทุกคนกลายเป็นหินไปแล้ว แต่ว่าโคมเนี่ยมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สุดในหมู่บ้านของตัวเองแล้วก็คือหมู่บ้านอิชิงามิ จนเขาถูกขนานนามว่าเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน เพราะว่าเขาชอบใช้พวกวิทยาศาสตร์เนี่ยมาทำอะไรที่มันดูแบบแปลกๆดูเหนือธรรมชาติ เวลาทุกคนเห็นแล้วรู้สึกแบบเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งด้วยความที่โคมเนี่ยมีเซนส์ด้านนี้อยู่แล้ว หลังจากที่เขาได้พบกับเซ็นคูเขาได้รู้จักวิทยาศาสตร์จริง ๆ มันจึงทำให้โคมหลงไหลแล้วก็อยากจะเรียนรู้สิ่งนี้ แล้วโคมเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆ สิ่งที่มันทำให้โคมดูมีความฉลาดดู IQ สูงมากๆเนี่ยก็คือเขาเกิดในยุคที่ไม่รู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำว่าวิทยาศาสตร์มันคืออะไร แต่เขาสามารถนำสิ่งต่างๆ มาทดลองมาทำนู่นทำนี่ลองผิดลองถูก มันจึงทำให้เขามีเซนส์ด้านวิทยาศาสตร์ที่สูงมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่เป็นผู้ช่วยให้กับเซ็นคูในการฟื้นฟูอารยธรรมของโลก คนที่ 5 ครับก็คืออาซากิริเกนซึ่งเกนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ฉลาดในด้านของวิทยาศาสตร์วิศวกรรมอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะฉลาดในด้านของพวกจิตวิทยาการใช้คำพูด การเข้าใจมนุษย์ การเจรจาอะไรแบบนี้ ในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยเกนก็มักจะช่วยทีมวิทยาศาสตร์ของเซนคูเนี่ยในการเจรจาหรือว่าหาพันธมิตรใหม่ ๆ เข้ามาอยู่ในทีมได้เสมอ คนที่ 6 ครับก็คือเชลซี ซึ่งเชลซีเนี่ยเป็นวัยรุ่นสาวนักภูมิศาสตร์อัจฉริยะของอเมริกา ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ลำแสงกลายเป็นหินเนี่ยเธอก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์ระดับสูงไว้มากมาย จึงทำให้เธอมีความรู้ด้านภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับทั้งที่เธอเนี่ยอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น เชลซีสามารถระบุชนิดหินได้นะครับว่าหินชนิดนี้มาจากภูมิภาคนี้ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ลำแสงกลายเป็นหิน ว่าต้นตอของลำแสงกลายเป็นหิน มันเกิดขึ้นในจุดไหนของลำแสงที่ปรากฏออกมานะครับ เพราะว่าแสงเวลามันออกมาเนี่ยมันค่อยๆเดินทางมันไม่ได้แบบมาพึบเดียวแล้วทั้งโลกกลายเป็นหิน มันค่อยๆลามไปตามทวีปต่างๆนะครับ เชลซีเนี่ยก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็ค้นหาจุดตกของลำแสงกลายเป็นหินได้ ซึ่งเชลซีเนี่ยเธอมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ เพราะว่าเธอสามารถคงสติสัมปชัญญะของเธอในระหว่างที่อยู่ในหินได้ทำให้เธอหลุดออกมาจากการกลายเป็นหินนะครับ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะสายตาสั้นแล้วแว่นของเธอจะพังไปแล้ว แต่เธอก็ยังสามารถเอาตัวรอดด้วยตัวเองเป็นเวลา 1 ปีเลยนะครับภายในป่าเพียงลำพัง ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยค่อนข้างมีทักษะในการเอาตัวรอดที่สูงมากๆ และในภายหลังที่ได้เจอกับพวกเซนคูเนี่ยเธอก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งมันสมองหลักของทีมด้านภูมิศาสตร์นะครับในการเดินทางทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำและคนที่ 7 ครับก็คือซุยกะ ซึ่งซุยกะเนี่ยก็เป็นคนที่เกิดมาในยุคหิน ถึงแม้ว่าเธอจะยังเป็นเด็กนะครับตอนเปิดตัวเนี่ยอายุแค่ 9 ขวบ แต่ว่าซุยกะมีความสามารถหลายอย่าง แล้วเธอก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาดด้วยซุยกะจะเป็นฝ่ายสอดแนม เพราะว่าเธอค่อนข้างจะมีความคล่องตัวแล้วก็ความเร็ว แล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญด้านการอยู่กับป่า นอกจากนี้ซุยกะยังมีความใฝ่เรียนด้วยนะครับ เธอเนี่ยสามารถอ่านหนังสือออก และผลงานชิ้นเอกของซุยกะที่เหมือนช่วยโลกใบนี้ไว้เลยก็คือ ในตอนที่ทุกคนโดนลำแสงกลายเป็นหิน เหลือเธอแค่คนเดียว ซุยกะต้องทำน้ำยาเพื่อแก้การกลายเป็นหินให้พวกเซนคูเนี่ยกลับมา ซึ่งถึงแม้ว่าซุยกะจะมีตัวตำราที่เซนคูจดเอาไว้ถึงวิธีการผสมน้ำยาเพื่อแก้การกลายเป็นหิน แต่ว่าซุยกะอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรมาเลย แต่ว่าซุยกะก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับ ทั้งที่ในหัวเนี่ยคือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ จนเธอทำน้ำยาสำเร็จนะครับ และช่วยเซนคูที่กลายเป็นหินได้ โดยใช้ระยะเวลาไปทั้งสิ้น 7 ปีเท่านั้น เซนคูเนี่ยถึงกับชมเลยนะครับว่าเร็วกว่าที่คิด เพราะต้องเข้าใจว่าซุยกะคือไม่รู้อะไรเลย คือเริ่มจากศูนย์จริงๆ ถึงแม้ว่าจะมีตัวสมุดสูตรแต่ว่าอ่านอะไรไปก็ไม่เข้าใจกฎนี่คืออะไร สิ่งนี้จะหาจากที่ไหนคือไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย แต่ว่าใช้เวลาแค่ 7 ปีในการสร้างหรือว่าผลิตน้ำยานี้ขึ้นมาได้ ซึ่งถือว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีการเรียนรู้ที่สุดยอดมากๆ และในระยะเวลา 7 ปีเต็มๆที่เธออยู่คนเดียวเนี่ย เธอก็เอาตัวรอดในป่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสื้อผ้าด้วยตัวเอง สร้างตัวบ้านไม้บนหอคอย ทั้งที่เธอเป็นเด็กนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าซุยกะเนี่ยเป็นเด็กที่มี skill ในการเอาตัวรอดสูงเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือ 7 ตัวละครที่ฉลาดที่สุดใน Dr. Stone นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีความฉลาดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ การวางกลยุทธ์ หรือแม้แต่ skill การเอาตัวรอด แต่ทว่าทั้งหมดนี้ก็ต่างเป็นส่วนสำคัญในการช่วยฟื้นฟูโลกยุคหินเนี่ยให้กลับมาสู่ความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมมนุษยชาตินั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ